พอสิวหายปุ๊บเราก็ต้องมาคอยกังวลเรื่องการรักษารอยสิวแล้วอยู่ดีๆก็ดันมีสิวขึ้นมาใหม่ก็จะทำให้วนลูปไปอยู่อย่างเงี้ยมันมีวิธีการอื่นอีกไหมในการรักษารอยสิวโดยที่ไม่ต้องพึ่งเลเซอร์เป็นของ La Roche-Posay เป็นสูตรใหม่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะใช้เช้าเย็นเลยก็ได้นะคะเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ไวมากขึ้นก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจางลงแบบจางลงจริงๆแนะนำให้ไปลองตำเพราะว่าราคาถูกกว่าเลเซอร์แน่นอน สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมาแนะนำวิธีการรักษารอยดำที่เกิดจากสิวโดยที่ไม่ต้องพึ่งเลเซอร์นะคะเพราะว่าเวลาที่แพรลงคลิปรักษาสิวต่างๆไปมากมายหลายๆคลิปอะก็มักจะมีคนถามว่ามันมีวิธีการอื่นอีกไหมในการรักษารอยสิวโดยที่ไม่ต้องพึ่งเลเซอร์นะคะจะบอกว่ามีนะคะเช่นการทานอาหารเสริมที่แบบเขาจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูสภาพผิวต่างๆของเรานะคะมันก็จะทำให้รอยสิวอะจางเร็วไวมากขึ้นหรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือการทาสกินแคร์ค่ะโดยแนะนำว่าให้เลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับการรักษารอยดำที่เกิดจากสิวแบบอย่างตรงจุดนะคะก็จะช่วยให้รอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ยหายไวแล้วก็แบบหายดีมากขึ้นนะคะนี่อย่างสกินแคร์ตัวนี้นะคะแพรเพิ่งได้มาใหม่เลยเป็นของ La Roche-Posay เป็นสูตรใหม่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะ La Roche-Posay Pure Niacinamide 10 serum ค่ะ ก่อนหน้านี้แพรเคยรีวิวกันแดดของ La Roche ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็ชอบมากใช้กันแดดของเขามาตลอดเราก็เริ่มมีความแบบรู้สึกปลื้มปริ่มแบรนด์นี้ขึ้นมาจากตอนแรกที่แบบยังไม่เคยลองใช้เลยอะแล้วก็คือโดนตกแล้วพอมีตัวนี้ออกมาใหม่นะคะก็รู้สึกว่ามันแบบน่ารีวิวเพราะว่าก็เหมาะกับสภาพผิวหน้าแพรตอนนี้ด้วยเป็นปัญหาที่แพรเจอคนดูช่องของแพรก็คือแบบอยากรู้ด้วยว่ามีวิธีการไหนในการรักษารอยสิวโดยที่ไม่ต้องพึ่งเลเซอร์นะคะคลิปนี้แพรก็เลยจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูว่าใช้แล้วมันจะดีจริงๆไหมหลังจากทดลองใช้ไปทั้งหมด7วันนะคะเพราะว่าแพรก็มีปัญหานี้เหมือนกันคือตอนนี้เป็นคนที่สิวขึ้นง่ายแต่ว่าช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยขึ้นแล้วนานๆจะขึ้นทีช่วงที่จะขึ้นหนักๆมากที่สุดก็คือช่วงที่จะเป็นประจำเดือนนะคะที่เห็นบนหน้าแบบเวลาหน้าสดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิวนะก็คือแบบเป็นรอยสิวหมดเลยแปลว่าหลายๆคนอ่ะก็เจอปัญหานี้เหมือนกันแบบระหว่างที่พอสิวหายปุ๊บเราก็ต้องมาคอยกังวลเรื่องการรักษารอยสิวแล้วพอแบบเรากำลังรักษารอยสิวที่มันปัจจุบันนี้มันมีอยู่อะแล้วอยู่ดีๆก็ดันมีสิวขึ้นมาใหม่มันก็จะทำให้วนลูปไปอยู่อย่างเงี้ยพอรอยสิวเก่าหายไปแล้วเอ้ามันก็มีรอยสิวใหม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วต่อให้เวลาแต่งหน้าจริงๆนะอย่างที่แพรแบบแต่งหน้ากลบนู่นกลบนี่มาแล้วทั้งลงรองพื้นเอยคอนซีลเลอร์เอยอะไรต่างๆเงี้ยมันก็ปิดได้แบบไม่ได้ 100% ถ้ามองดีๆก็คือยังเห็นอยู่ว่ามีรอยสิวก็อาจจะเห็นแบบจางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังเห็นซึ่งแพรพยายามลองหาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่เจอวิธีการที่มันแบบเด็ดๆสักทีนะคะแล้วแพรก็เลยเพิ่งรู้มาว่าจริงๆอ่ะการที่รอยดำจากสิวอ่ะที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากการอักเสบมันก็เลยทำให้ผิวของเรามันเกิดการผลิตเม็ดสี มากเกินไปนะคะ จึงเกิดเป็นรอยดำเพราะฉะนั้นน่ะแค่การผลัดเซลล์ผิวอย่างเดียวไม่พอมันต้องรักษาที่ต้นตอของการอักเสบเลยค่ะ ตัวเนี้ยที่บอกว่าเขาช่วยจัดการกับรอยดำได้ เพราะว่าเขาใช้คอนเซปต์เดียวกันกับการรักษารอยดำจุดด่างดำของแพทย์เลยนะคะ ซึ่งเป็นการจัดการรอยดำได้ในทุก step เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการตัดวงจรของการเกิดรอยดำจากสิวเลยนะคะ เพราะว่าทั้งลดเลือนแล้วก็ทั้งช่วยลดการเกิดรอยใหม่ด้วยค่ะ อย่างรอยดำที่เกิดขึ้นมาบนหน้าเราแล้วก็ฝังอยู่ในผิวเรานะคะ เขาก็จะมี HEPES ที่จะเข้ามาช่วยผลัดแล้วก็ช่วยยั้งการส่งเม็ดสีเข้ามาที่ชั้นผิวของเราค่ะ มี PHA Resorcinol นะคะ จะช่วยป้องกันการเกิดรอยดำใหม่ค่ะ และ niacinamide ค่ะ จะเข้ามาช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเป็นต้นตอของการผลิตเม็ดสีค่ะ เซรั่มสูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่มีความอ่อนโยน แล้วก็ผ่านการทดสอบในทุกสภาพผิวมาแล้ว เดี๋ยวแพรจะลองสวอชให้ดูนะคะ นี่ เนื้อเซรั่มของเขานะคะ มันก็จะเนี่ยมีความเกลี่ยง่าย แล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ แค่ไม่กี่วิก็คือเกลี่ยออกหมดแล้ว แล้วแพรก็ได้ทำการทดลองใช้แล้วก็ถ่ายเก็บมาให้ทุกคนดูนะคะ โดยแพรใช้มาทั้งหมด 7 วันเต็มๆเลยค่ะ เรามาดูผลกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่ารูปที่แพรถ่ายหรือว่าวิดีโออันเนี้ยที่เอามาเปิดให้ดู before กับ after อะแพรไม่ได้แต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ได้แม้แต่จะปรับความแบบ brightness หรือว่าแบบไม่ได้ปรับอะไรทั้งนั้นนะแบบไม่ได้ปรับเลยออกจากกล้องก็คือเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้กล้องตัวเดียวกันถ่ายด้วย และไม่ได้แบบใช้ฟิลเตอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าที่เห็นอะแสงแบบเหลืองไม่เหลืองเท่ากันไม่เท่ากันอะ temperature ความเหลืองหรือความอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดจากการที่แบบแสงแดดของบางวัน แดดมันแบบลงไม่เท่ากันนะคะเลยทำให้สีเหลืองไม่เท่ากัน แต่ว่าใด ๆ คือแพรก็จะไม่ไปปรับให้แบบอุณหภูมิสีมันเท่ากัน เพราะว่าแพรก็จะให้ดูแบบสดๆแบบออกสดๆจาก footage สดๆเลย เพราะว่าจะได้ให้ดูความ real นะคะ ไม่ปรับอะไรทั้งสิ้น อย่างหน้าข้างนี้ของแพรนะคะ ดูรูปเปรียบเทียบนะ ข้างนี้คือส่วนใหญ่อะแพรจะเป็นรอยแดง เพราะฉะนั้นมันจะดูแล้วมันก็แบบยังไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรมากกันเท่าไหร่แล้วก็จะบอกว่าระหว่างที่ใช้มันก็มีสิวขึ้นมาเพิ่มด้วยนะ มีขึ้นมาตรงนี้ 1 เม็ดแล้วก็ มีตรงนี้นะคะเป็นแบบเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มีสิวอักเสบใหญ่อะไรที่เกิดจากการแพ้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะต่อไปมาดูที่มุมหน้าตรงกันบ้างนะคะอันนี้ก็คือจะเห็นได้ชัดเลยนะดูจุดๆของแพรที่อยู่ตรงนี้นะคะบริเวณหน้าผากของแพรอะตรงนั้นเป็นรอยดำไม่ใช่รอยแดงก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจางลงแบบจางลงจริงๆแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ถึงกับขั้นหายไปเลยแต่มันจางลงจริงๆแล้วก็บริเวณคางนะคะทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ารอยตอนแรกอะที่มันเป็นรอยแบบดำๆอะ มันจางลงจนแบบเหลือเม็ดเดียวก็จะเห็นได้ชัดมากที่สุดเลยนะคะตรงคางส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือข้างนี้ข้างเนี้ยรอยอ่ะก็จางลงหน่อยๆไม่ได้จางแบบชัดขนาดนั้นนะคะแล้วก็เวลาใช้นะคะจะใช้แค่1ครั้งตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนก็ได้หรือว่าจะใช้เช้าเย็นเลยก็ได้นะคะเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ไวมากขึ้นโดยเขาผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะว่าต่อให้ใช้เช้าเย็นอ่ะก็จะไม่ทำให้ผิวระคายเคืองค่ะเป็นเซรั่มขวดม่วงหมดห่วงเรื่องรอยดำจากสิวได้จริงๆค่ะ7วันที่แพรทดลองใช้เนี่ยแพรใช้เช้ากับเย็นเลยแพรลงเซรั่มตัวนี้แล้วก็ลงครีมบำรุงผิวตามปกติที่แพรใช้นะคะผิวหน้าก็ดีอ่ะไม่ได้แพ้อะไรนะคะใครสนใจไปลองซื้อมาใช้กันได้เลยนะคะขนาด 30 ml ราคา 1,550 บาทค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำอยู่แนะนำให้ไปลองตำเพราะว่าราคาถูกกว่าเลเซอร์แน่นอนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย